สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง imannaraya นะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยนะคะ หลังจากเราเที่ยวชมเมืองฮอยอันเสร็จแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะพลาดไม่ได้คือ เราเดินทางมาที่เมืองกั๊มทานค่ะ ท่านผู้ชม เมืองกั๊มทานเนี่ยมีความสำคัญก็คือ เป็นจุดที่เราจะมาล่องเรือกระด้งนะคะ เรานั่งรถมากันสักประมาณ 10-15 นาที ก็ถึงเมืองแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ท่าเรือนะคะ ท่าเรือที่ทางบริษัททัวร์จัดเตรียมไว้ให้เราค่ะท่านผู้ชม สังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเยอะมากๆ
ไปไหนคุณลุงคุณ
ลงเรือกระด้งฮอยอันฉันรักเธอ
เรือจะคว่ำไหมจ๊ะ
No no way no way
<laughs>
ปลอดภัยปลอดภัย ไม่ต้องห่วง
การล่องเรือกระด้งเป็นกิจกรรมสนุกๆอย่างหนึ่งของนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้ามาถึงฮอยอันแล้วห้ามพลาดนะคะ ที่จะเดินทางต่อมาที่เมืองกั๊มทานค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันค่ะ เรือกระด้งจะสานเป็นลักษณะรูปทรงกลมนะคะ ใช้ไม้ไผ่สานเป็นลักษณะรูปทรงกลม แล้วก็เคลือบน้ำมันสนเพื่อกันน้ำเข้าค่ะ ในแต่ละลำจะมีคนพายเรือให้เรานะคะ แต่ละลำนั่งได้ประมาณ 2-3 คนค่ะ ไม่ต้องกลัวจมนะคะ เพราะว่าฝีพายมีความชำนาญมาก แล้วก็มีเสื้อชูชีพให้นักท่องเที่ยวได้ใส่กันทุกคนค่ะ
อันยอง บ๊ายบาย
เมืองฮอยอันในสมัยก่อนถือว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญเมืองหนึ่งนะคะ มีการค้าขายกับชาวต่างชาติค่ะ ทีนี้เวลามีเรือใหญ่เข้ามาขนถ่ายสินค้าเนี่ย นะคะ ชาวเวียดนามก็จะใช้เรือลำเล็กออกไปขนถ่ายสินค้า ทีนี้ต่อมานะคะ ฝรั่งเศสเขาคิดเก็บภาษีค่าเรือที่เข้าไปขนถ่ายสินค้านะคะ ซึ่งภาษีที่เก็บค่อนข้างจะราคาสูงนะคะ ชาวเวียดนามก็เลยคิดหาวิธีดัดแปลงเรือให้มีลักษณะเป็นวงกลมเป็นกระด้งค่ะ มองแล้วไม่ใช่เรือแต่เป็นกระด้ง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องเสียค่าภาษีที่จะไปขนถ่ายสินค้าลงจากเรือใหญ่นะคะ
ว้าว
เนี่ยนะคะท่านผู้ชม
หมุนครับหมุนหมุนหมุน
นักท่องเที่ยวที่นั่งในเรือบางลำถ้านึกสนุกอยากสนุก ก็ให้คนพายเรือเขาหมุนเรือให้เป็นวงกลมหมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้ได้นะคะ
ของเราไม่ต้องหมุนมากก็ได้เวียนหัว
แต่สำหรับป้าแอนขอบายค่ะ ขอนั่งนิ่งๆค่ะ แค่นี้ก็กลัวเมาเรือจะแย่แล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชมบรรยากาศในการล่องเรือกระด้งไปกับป้าแอนพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปสนุกพร้อมๆกันเลยค่ะท่านผู้ชม
ลอย ห่วงยาง
เสียอย่างเดียวแดดค่ะ แดด น้ำ
แต่วันนี้
เหงื่อเป็นน้ำตกเลยค่ะ
ที่ดานังครับ ดานัง Amazing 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 โอเค โอเค
สวัสดีค่ะ
โอเค มาจากโซ I'm so Korea Yes สวยงามมาก
ค่ะ Amazing Amazing I like it
คนที่พายเรือกระด้งนะ คะท่านผู้ ชมมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ
Good เบิดจำเบิดจำเบิด
สำหรับลำที่ป้าแอนนั่งอยู่นี้ คนพายเป็นผู้หญิงค่ะ เป็นคุณป้าตัวเล็กๆแต่แข็งแรงมากเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็
เก่ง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 
เหมือนใช้แรงเยอะอยู่นะคะแต่เรือก็ไปเร็วเหมือนกันค่ะ
มาจากแค่นี้
คุณป้าก็พยายาม ส่งเสียงสร้างบรรยากาศให้เราได้สนุกสนานไปในระหว่างที่นั่งเรือกระด้งนะคะ
งัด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 เออ
Yes. Yes, yes.
Bớt chầm bớt, bớt chầm bớt chầm bớt chầm bớt bớt chầm bớt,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 
ไปเมืองไทยมีเมียนะ
bớt chầm bớt. Cái làng số số, cái làng số tài, Việt Nam quay lại chu tài su su.
ไม่รู้สีนะดูสิเนี่ยดูมาขี่กันน่ะ คนมีสีสัน ของเฮานี่เรือธรรมชาตินะคะเบิ่ง ไม่มีสีเด้
Amazing, amazing.
แต่ละท่าเรือแต่ละบริษัทเขาก็จะมีบูธอยู่กลางน้ำนะคะท่านผู้ชม ถ้านักท่องเที่ยวที่เขาพามาเป็นชาวไทยก็จะเปิดเพลงไทยนะคะ ถ้าเป็นชาวจีนก็เปิดเพลงจีนค่ะ ถ้าเป็นชาวเกาหลีเขาก็จะเปิดเพลงเกาหลีค่ะ เรียกว่าเอาใจนักท่องเที่ยวกันสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวป้าแอนจะพาไปชมโชว์การควงกระด้งนะคะ เป็น Amazing เวียดนามเลยค่ะท่านผู้ชม
Amazing มากเลย
ตามบูธแต่ละบูธนะคะเขาก็จะเปิดเพลงแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปเต้นกันอย่างสนุกสนานค่ะ หลังจากล่องเรือกระด้งกันเสร็จแล้วนะคะ สนุกสนานกันมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมเราก็นั่งรถนะคะ กลับเข้าไปที่เมืองดานัง เพื่อที่จะไปรับประทานอาหารเย็นนะคะ ในตัวเมืองดานังค่ะ นั่งรถชมวิวทิวทัศน์บ้านเมืองเขาพอเพลินๆนะคะ ท่านผู้ชม ป้าแอนสังเกตเห็นว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะเป็นหลังเล็กๆลักษณะเป็นทรงกล่องนะคะ เห็นไกด์บอกว่าที่ดินที่เมืองดานังเนี่ยราคาแพงมากค่ะ ที่ดินประมาณ 100 ตารางวาเนี่ยราคาตก ถึง 3 ล้านบาทนะคะท่านผู้ชม ราคาสูงกว่าประเทศไทยเรามากจริงๆเลยค่ะ อ่ะโอเค รับประทานอาหารเสร็จแล้วเราเดินทางกันต่อมาที่โรงละครของเมืองดานังนะคะ เพื่อที่จะมาชมการแสดงโชว์ค่ะ เรามาทำอะไรที่นี่คะ
ชมการแสดงโชว์วีเวอร์ควาย เมืองดานัง
ดานังนะคะ ว้าว ป้าแอนจะถ่ายบรรยากาศภายในโรงละครให้ท่านผู้ชมได้ชมสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอการแสดงเขาเริ่มแล้วเนี่ย เขาจะไม่อนุญาตให้บันทึกวิดีโอนะคะท่านผู้ชม
ชาร์มิ่งดานัง
เอกทางนี้
Văn hóa dân gian phong phú, con người nơi đây cũng rất thanh lịch và thân thiện. Thành phố Đà Nẵng tràn đầy sức sống, thu hút khách du lịch muôn phương.
ป้าแอนขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็สำหรับทริปนี้ก็คงจบลงไว้แค่เพียงเท่านี้ด้วยเช่นกันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ป้าแอนจะได้อยู่ที่เมืองดานังนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็คงไปซื้อของฝากแล้วก็เตรียมตัวบินกลับค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของป้าแอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ